ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะ ลักษณะที่เราพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่นะคะ เราก็จะได้ตามภาพนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะ โดยเราจะใช้ริบบิ้นจำนวนสี่เส้นนะคะ แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเส้นละหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็จะพับครึ่งนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราพับครึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะแยกริบบิ้นออกจากกัน โดยเราจะหยิบเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ หยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมานะคะ ตามด้วยเส้นที่สองประกบกับเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามค่ะ ประกบกับเส้นที่สองนะคะ แต่เส้นที่สี่นะคะ เราจะนำส่วนที่เราพับครึ่งค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรก และไปคล้องในเส้นที่สามนะคะ แล้วเราค่อยดึงเข้าหากัน เราจะได้ฐานสี่นะคะ ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราจะทำฐานแปดนะคะ เราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนเส้นใดขึ้นมาก่อนก็ได้ค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นด้านล่างพับเฉียงไปทางด้านขวามือ เส้นที่สองทางขวามือจะพับเฉียงไปทางด้านซ้ายมือ เส้นที่สามเราจะพับลงมาด้านล่างนะคะ และเส้นที่สี่ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วเราค่อยดึงเข้าหากัน ก็จะได้ฐานแปดประมาณนี้ค่ะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปเราจะทำลูกลูกส้มนะคะ เราก็จะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สองไล่ไปทางด้านขวามือประกบกับเส้นที่หนึ่ง แล้วก็เส้นที่สามประกบกับเส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สี่ค่ะ ประกบกับเส้นที่สาม จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนเส้นแรกค่ะ วางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เส้นที่สองเราก็จะวางลงไปด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เส้นที่สามก็จะวางลงไปด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน เส้นที่สี่ก็วางลงไปด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ ค่ะ จากนั้นเราสังเกตว่าเส้นด้านบนจะเหลือสี่เส้นนะคะ เราหยิบเส้นแรกค่ะ วางลงไปด้านล่างเลยนะคะ เส้นที่สองเราจะสอดเข้าไปในห่วงแรก เส้นที่สามเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกแต่ไปโผล่ในห่วงที่สองค่ะ แล้วก็เส้นที่สี่เราก็สอดเข้าไปในห่วงแรกแต่ไปโผล่ในห่วงที่สามนะคะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ ในแต่ละเส้นนะคะ โดยใช้มือด้านซ้ายเราช่วยประคองไว้ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดเก็บค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะหยิบริบบิ้นเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ แล้วก็วางทับไปทางด้านหน้า สังเกตเส้นด้านซ้ายเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นนะคะ แล้วเราก็จะวางทับลงไปค่ะ เราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือนะคะ วางทับไปเรื่อยๆ จนสังเกตว่าเส้นด้านบนจะเหลือสามเส้นนะคะ ค่ะ เมื่อสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นนะคะ เราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะที่อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะ สอดเก็บเข้าไปในห่วงแรกค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และเส้นที่สองนะคะ เราก็จะสอดเก็บเข้าไปในห่วงแรก แต่ไปโผล่ในห่วงที่สองค่ะ เส้นที่สามค่ะ เราก็จะสอดเก็บเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แต่ไปโผล่ในห่วงที่สามค่ะ จากนั้นเราค่อยดึงริบบิ้นเข้าหากัน และขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับด้านนะคะ เมื่อเรากลับด้านเราก็ทำการสอดเก็บอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งสอดเก็บไปทางด้านหน้า โดยเราจะเว้นระยะห่างทางด้านขวามือสามเส้นประมาณนี้ค่ะ และเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบแปดเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นที่เป็นเส้นกากเพชรหรือเป็นสีนะคะ เข้าไปสอดนะคะ ใต้เส้นนั้นนะคะ โอเคค่ะ เราจะนำส่วนที่เป็นกากเพชรเข้าด้านในนะคะ แล้วก็สอดใต้เส้นสีขาวที่เหลืออยู่ค่ะ ให้พอดีกับเส้นสีขาวเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เส้นที่สองก็เหมือนกันค่ะ เราก็จะสอดใต้เส้นนั้นนะคะ แล้วก็ตัดให้พอดีกับเส้นที่สีขาวที่เหลืออยู่ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดริบบิ้นจนครบแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำกลีบด้านในเลยนะคะ ลักษณะของกลีบรอบแรกนะคะ จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ ขึ้นมาค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะม้วนพับไปทางด้านในประมาณนี้ค่ะ เราใช้มือด้านซ้ายเรากด แล้วก็ม้วนโค้งปลายเข้าหานะคะ แล้วก็สอดเก็บในช่องที่เราหยิบอะค่ะ แต่ก็จะเว้นระยะห่างข้างหน้าไปสองเส้นนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหา โอเคค่ะ เส้นที่สองเราจะไล่ไปทางด้านซ้ายมือนะคะ เราจะม้วนริบบิ้นเข้าไปด้านใน มือด้านซ้ายกดไว้ค่ะ แล้วก็จะม้วนปลายโค้งไปด้านหน้าประมาณนี้นะคะ แล้วก็สอดเก็บในช่องที่เราหยิบอะค่ะ แล้วก็จะโผล่ทางด้านหน้าสองช่อง โอเคนะคะ เราจะเพิ่งดึงแน่นนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดเส้นนะคะ เส้นที่สามค่ะ ก็ม้วนเข้าไปด้านในใช้มือเรากดไว้นะคะ แล้วก็ม้วนไปไปด้านหน้า แล้วก็สอดเก็บในช่องที่เราหยิบเส้นนั้นค่ะ เว้นระยะห่างประมาณสองช่องนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะทำซ้ำให้ครบเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราทำกลีบด้านในนะคะ รอบแรกจนครบแปดกลีบแล้วนะคะ เราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันให้แต่ละกลีบนะคะ เข้าหากันตามความเหมาะสมนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดเก็บนะคะ ค่ะ เมื่อเรากลับด้านแล้วนะคะ เราก็จะสอดเก็บโดยเราจะสอดไปทางด้านหน้า เราจะเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆทางด้านขวามือเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบแปดเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ นะคะ เมื่อเรากลับด้านขึ้นมาเราก็สังเกตว่ากลีบของเราเคลื่อนไหมคะ ถ้าเคลื่อนเราค่อยๆใช้มือเราช่วยประคองจัดนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบรอบข้างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ เราจะพับเข้าไปด้านในค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะข้ามไปหนึ่งกลีบนะคะ แล้วก็ม้วนโค้งปลายเข้าหาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สอดนะคะ ใต้เส้น สีขาวนะคะ ในช่องถัดไป นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะโผล่ด้านหน้าสองช่องนะคะ สองเส้นนะคะ แล้วค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน โอเคค่ะ เส้นที่สองเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือ พับริบบิ้นเข้าไปด้านใน นะคะ แล้วก็ม้วนโค้งปลายเข้าหาด้านในประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สอดนะคะ ในช่องถัดไปนะคะ โผล่ระยะห่างประมาณ สองช่องนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือนะคะ จนกว่าจะครบแปดกลีบเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราทำกลีบนะคะ รอบที่สองจนครบแปดกลีบแล้วนะคะ เราค่อยๆดึงริบบิ้นแต่ละด้านเข้าหากันค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบใบรอบข้างนะคะ ในรอบแรกค่ะ ลักษณะของกลีบใบรอบข้างนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ พับเข้าไปด้านใน ผลักเข้าไปด้านใน แล้วก็ม้วนเป็นรูปทรงกลวย แล้วเราก็จะสอดเก็บในช่องถัดไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยดึงริบบิ้นเข้าหา จากนั้นเส้นที่สองค่ะ เราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือ ทำเหมือนเดิมนะคะ ผลักเข้าไปด้านใน แล้วก็ม้วนเป็นรูปทรงกลวย แล้วเราก็สอด เก็บในช่องถัดไป โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบแปดกลีบเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดกลีบจนครบแปดกลีบแล้วนะคะ ของแต่ละด้านนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดกลีบริบบิ้นเหมือนเดิมค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งม้วนโค้งเข้าไปด้านใน แล้วก็สอดใต้เส้นถัดไปในช่องนั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะไล่วนไปทางด้านซ้ายมือทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบแปด คู่หรือแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บจนครบแปดเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบใบรอบข้างครั้งที่สองนะคะ โดยเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ ม้วนออกมาด้านนอก แล้วก็ม้วนเป็นรูปทรงกรวยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะสอดเก็บในช่องถัดไปบนเส้นนั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ โอเคค่ะ เส้นที่สองเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือ ทำซ้ำเหมือนเดิมค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดคู่เลยนะคะ หรือแปดกลีบเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราสอดกลีบรอบที่สองจนครบแปดคู่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นในส่วนที่เหลืออยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะหยิบริบบิ้นเส้นใดเส้นหนึ่งพับเข้าไปด้านในให้พอดีกับ เส้นด้านหน้านะคะ แล้วก็สอดเก็บประมาณนี้ค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดคู่หรือแปดกลีบเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บจนครบแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้นะคะเทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ จากนั้นนะคะในส่วนที่เป็นตรงกลางนะคะ เราก็จะนำ ดอกไม้หรือเกสรเข้ามาตกแต่งนะคะ ตามความเหมาะสมประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเพื่อนๆคนใดเข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ